คลิปนี้เรามาถ่ายกันสองคนแล้วก็เล่นแบบสองคนเพื่อจะได้รู้ว่าอีกคนนึงแม่งโกงกันหรือเปล่าแล้วดูปุ่มพี่แกเดี๋ยวโคตรใหญ่โอ้โหโคตรใหญ่เลยเหี้ยเอาละตัดมาฝั่งเราดีกว่ารูดของยังไม่เสร็จอีกไงฮะจนลุงหัวงอกเริ่มที่จะขโมยของหมู่บ้านแล้วยังอีกยังอีกยังช้าอีกรีบไปทำไม แต่อันที่จริงเราไม่จำเป็นต้องไปทางเดียวกันกันก็ได้ครับผมจะไปขุดแร่ส่วนหมอนั่นก็รูดของชาวบ้านมาให้หมดเออแล้วมีอีกอย่างที่ผมจะต้องบอกเพราะเวอร์ชันนี้แม่งโคตรกระตุกเลยผมเป็นแค่สองคนหรือไงก็ไม่รู้ใครที่รู้ก็ช่วยบอกกันหน่อยเด้อจากนั้นพี่แกก็ใช้ ไอ คิว สามร้อยในการหาเหล็กพร้อมกับต่อขึ้นมาสามบล็อกแล้วค่อยเอาขวานเจาะเจาะไปเจาะมาขวานก็แหกแตกเป็นเสี่ยงๆไอ้ตายตายตาย เอ้ย เพื่ออะไรตัดมาฝั่งเราที่กำลังขุดถ่านอย่างเพลิดเพลินพร้อมกับเช็คอุณหภูมิเครื่องเพราะผมไม่รู้ว่ามันจะระเบิดเอาตอนไหนเหมือนกันเช็คไว้ก่อนใกล้ๆกันก็มีเหล็กอยู่สองก้อนแต่กระนั้นมันก็ craft pickaxe ไม่ได้อยู่ดีแม่งตัดมาดูกูได้แป๊บเดียวไอพี่หัวงอกของเรากำลังขโมยเสาบ้านคนอื่นหน้าตาเฉย เฮ้ยอยู่ไหนนี่
ตัดไม้อยู่
ตัดไม้เลยไม่มีเลย
อยู่ข้างล่างถ้ำเนี่ย
เฮ้ยอย่าบอกนะเว้ยตัดตัดเสาหมู่บ้านหรือไง
ใช่ไงไม่มีไม้แล้วเนี่ย
เออใครพาไปตัดบ้าเปล่าคือเลยฟ้องครูแน่ทั้งวันพวกเราก็ได้แค่ขุดไม้กับตัดถ่านนะก็เลยมาหาวิธีเอาชุดเกราะกับซอมบี้ก็คือน้องผมมันจะล่อซอมบี้ให้ไปตกน้ำจนกลายเป็นราวหรือผีน้ำจากนั้นเราก็จะได้ชุดเกราะมาแบบไร้ริ้วรอย <laughs> ส่วนผมก็ กูขำตัวเองแม่งเฮ้ยมีเหล็กกับไอ้มิกก้อนหนึ่งพอดีเราก็เลย craft pickaxe มาได้หนึ่งอันก่อนที่จะลงเหมืองก็มาตุนอาหารเอาไว้กันตายเอาจริงๆผมก็ไม่ได้ไม่พร้อมหรอกนะแต่มันลงไปไม่บวกผมสักคำไม่ชวนด้วยส่วนผมก็ไม่รู้รู้อะไรเลยงั้นเราก็ช่างมันเตอะช่างมันเตอะดีกว่าเขาบอกว่าใครที่ลงถ้ำก่อนคนนั้นตายก่อนไม่นานผมก็ต้องตามมาลงไปอยู่ดีเพราะผมอยากจะได้ชุดเกราะเหล็กเต็มทีแล้วเพราะของเดิมมันก็มีแต่หมวกทองโง่ๆแถมใกล้พังอีกผมว่าคนดูไม่อยากเห็นพวกผมขุดเหล็กหรอกเพราะมันกินเวลามือไปตั้งสี่ชั่วโมงหยอกหยอกหยอกเอาล่ะเพื่อเป็นการประหยัดถ่านนาฬิกาเราก็จะทำการดีดนิ้วไปตอนที่ได้ชุดเกราะเหล็กเลยแล้วกันได้ชุดเกราะเหล็กเป็นที่เรียบร้อยเอางงอะดิเพชรมาจากไหนอันที่จริงผมก็ไม่ได้เป็นคนเจอหรอกแต่ผมเป็นคนขุด
สิบนาทีก่อนหน้า
โอ้ยเจอเพชรพอดีเลยเฮ้ยเจอเพชรด้วยเนี่ย
ไหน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 
มาดูมาดู
ขุดแม่งเลยเหี้ย <laughs> กูจะขุด
เอา เจ้าของคนเจอไม่ได้ขุดก่อน
ไม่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 ขุด
โอ้ย
อะไร เอ้ย
โอ้เก็บเพชรไม่ได้อีกโอ้ยเจอหมดเลย
เอ้า ไอของเต็มเหมือนกันนี่หว่าสัตว์เอ้ย
เอาขุดขุด
ทิ้งของก่อน เออโอเคเอาไป
เออทิ้งขยะมาอีกโอ้
<laughs> ก็ตามที่เห็นนั่นแหละใครเร็วใครได้หลังจากที่ได้เจอเพชรกองนั้นพวกเราก็ได้ขุดเป็นก้างปลาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็เรื่อยๆคิดคำพูดไม่ออกเว้ยไม่ได้เขียนบทแต่มันก็ได้ผลดีซะด้วยสิแต่ไม่ใช่กับผม แต่เป็นกับไอ้มิก ทันใดนั้นเองก็เหลือกไปเห็นเหมืองเก่าเงียบสงัดและวังเวงทำให้ขนลุกซู่ตรงไหนวะจากนั้นพวกผมก็ได้ออกสำรวจไปคนละทิศคนละทางผมก็จะไปทางตะวันออกเฉียงตกส่วนไอ้มิกก็จะไปทางตะวันออกเฉียงเพชรเชื่อผมหรือยังว่าเพชรไปอยู่ที่มันหมดกล่องนี้ต้องรวยแน่ๆเลย รวยแต่เขือ เหลือแต่ในนี้มันบริษัทขนเกลือหรือเปล่าวะเนี่ยแม่งมีแต่รถขนเกลือและที่ทำอยู่นี่ไม่ใช่อะไรหรอกอยากจะให้น้ำถังเดียวมันกลายเป็นสองถังแต่จนแล้วจนรอดก็ต้องฝ่าดงผีปอบผีเป้าไปหาน้ำมาอยู่ดีและทั้งหมดทั้งมวลก็เพื่อน้ำ infinity มันทำเพื่ออะไรอีกสองก้อน
เอ้ยขุด
ขุดไปดิอีกสองก้อน
เกี่ยวลงมาเนี่ย
ใครพามาขุดตรงนั้น
เอาตกตกตกทำไงเนี่ยโอ้ทำไงเนี่ยโอ้ตายตายอู้
นั่นนั่นนั่นกูว่าแล้วกูว่าแล้ว เพชรที่หามาทั้งหมดสลายหายไปกับตากูอยากจะถามมึงจริงๆว่ามึงทำเพื่อกลับไปที่คำถามว่ามันทำเพื่ออะไรอุตส่าห์ไปหาน้ำมาตั้งสองนาทีกว่าๆแต่กลับใช้ประโยชน์มันไม่เป็น มาดีมาดีอุ้ยอุ้ย อุ้ยจะตายแล้วเอ้ย มาดิ มาดิเฮ้ย อยู่ไหน Enderman เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูไม่ได้มองหน้ามึงกูไม่ได้มองหน้ามึงกูไม่ได้มองหน้ามึง ตัวเสือกอีกแล้วเฮ้ยจะตายเอออย่างน้อยผมก็ตายอย่างมีเกียรติเอาล่ะได้เวลาแก้แค้นแล้ว อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้เลยนี่หว่าและในที่สุดแล้วก็เปิดประตู Nether ได้สักทีแต่สิ่งที่เราได้นั่นก็คือ พากันไปตายหาตายโหงกว่าจะฆ่าหมูคุโรบุตะพวกนี้ได้เสียเวลาไปตั้งสามวันก็ดูดิใครจะไปสู้ได้มีตั้งสามสี่ตัวแถมตีเราแค่สองทีเราก็แตกแล้วแต่เกมมันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นหรอกแต่พวกเราแค่โคตรบิดามารดอนจะกากเองใครที่รู้สึกว่าเล่นเกมนี้แล้วท้อให้แนะนำกลับไปดูฉากก่อนหน้านี้นะครับตายไปสิบกว่ารอบไอเวนมึงทำยังไงกันสิบหลังจากที่พวกมันสูญพันธุ์ไปด้วยมือเปล่าของในกล่องก็กลายเป็นกรรมสิทธิ์ของพวกเรา
เออตัดต้นไม้เอาตีทำไมนะเอาอุ้ง อะไรกันครับเนี่ย
โอ้ย ตายไปกี่รอบแล้วพญาเอ้ย
ยังไม่ได้ทานทำเลย
คุณย่าเคยพูดเอาไว้การล่าสมบัติย่อมมีอุปสรรคเสมอโอนกรรมสิทธิ์เรียบร้อยก็เดินเล่นสักพักใหญ่ๆของฟูเมื่อไหร่ค่อยกลับมาใหม่อีกทีและใครที่สังเกตนะว่าวันที่ห้าอยู่ดีๆทำไมเป็นวันที่แปดไวจังเพราะส่วนใหญ่ผมตัดทิ้งออกไปเยอะมากเลยมันมีแค่ฉากตายกับฉากเดินไปเก็บของแค่นั้นแหละขึ้นมาถึงก็ฝนตกเลยนะแล้วหมอกมันจะเยอะไปไหนวะเนี่ยอย่างแรกที่คิดในหัวก็คือฟาร์มเหล็กเล็กๆที่ทำโคตรง่ายแต่หาของโคตรนานและที่ผมมาไล่ฆ่าแกะเพราะว่าเตียงนอนที่หมู่บ้านมันหายไปไหนหมดก็ไม่รู้เฮ้ยไม่รู้มันจะกระตุกอะไรนักหนาวะเนี่ยไอ้ โอ้ กู กูรู้แล้ว ตัวปัญหามันอยู่ตรงนี้นี่เองแม่งเครื่องร้อนสี่สิบเจ็ดองศาวัตตาฟักทุกคนครับ ทำไมมันผสมพันธุ์มาไม่ได้วะ หรือผมจะเข้าใจผิดเหรอ ปกติมันก็เอาแครอททองไม่ใช่หรืออ๋อ อ๋อ อันนี้มันต้องขี่ม้าก่อนเหรอ มันต้องขี่ม้าให้มีหัวใจขึ้นก่อนเหรอ เอาแล้วนี่เล่นไปแล้วด้วยนะเรามาหาข้อมูลทีหลังเออเฮ้ยเราชั่งหัวม้ามันก่อนครับก่อนอื่นเราหาวิลเลเจอร์ก่อนเลยว่ามันเหลือกี่ตัวอยู่ในหมู่บ้านนี้แล้วค่อยเอามากองกันไว้ตรงนี้ทีเดียวจากการวินิจฉัยเราก็ได้พบว่าหมู่บ้านนี้ก็มีชาวบ้านอยู่แค่สามตนเองสงสัยจะลงถ้ำนานเกินไปก็เลยทำให้หมู่บ้านโดนตีแตกเอาล่ะจงกลายมาเป็นคู่นอนให้แก่กันและกันเลยนะบัดนี้การเคลื่อนย้ายนี่ใช้เวลาเป็นสิบสิบนาทีเลยนะกว่าจะให้พวกมันมาอยู่ด้วยกันได้สองต่อสองไหนจะให้มันปั๊มลูกอีกแล้วเรื่องที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ไอ้เย็ดกูต้องลงไปเอา เอ็น พี ซี ที่อยู่ข้างล่างแม่งโคตรสูงเลยไอ้ เอ้ยไม่ไหวครับเราต้องนอนว่ะคนดูปล่อยไว้ชาวบ้านได้ตายหมดแน่นอนแล้วเราก็ต้องมาแบกชาวบ้านที่อยู่ในหลุมนี่ขึ้นไปข้างบนอีกเอาเอ้ยเอ้ยเอ้ยชาวบ้านกูได้แตกหมดเนี่ยคราวนี้เอ้ยระวังระวังเฮ้ยก็เป็นอะไรที่ตื่นเต้นกับชีวิตดีจริงๆท่านผู้ชมว่าไหมและนี่ก็คือศูนย์อพยพที่แรกของ เอ็น พี ซี Villager จากนั้นพวกเราก็ร้อยเขาปั๊มปั๊มกันจนมีลูกออกมาหนึ่งคนและเนื่องจากเราไม่มีอะไรให้ เอ็น พี ซี พวกมันกินเลยเราก็เลยจะทำปุ๋ยจากการเอาดอกไม้ไปใส่ใน ถังอะไรก็ไม่รู้โง่ๆงั้นผมก็ขอเรียกมันว่าถังหมักชีวภาพเลยก็แล้วกันแล้วก็เอาปุ๋ยที่ได้เมื่อวานเขาจะได้เอาไปคาบขนมปังและนี่ก็คือผลผลิตจากการที่ปลูกข้าวแล้วก็เอามาคาบขนมปังมันจะพูดอะไรนักหนานี่พูดเยอะชิบหายหลังจากแน่ใจว่าวิลเลเจอร์ทั้งหมดปลอดภัยแล้วเราก็ทำการเดินออกห่างจากหมู่บ้านประมาณร้อยบล็อกได้ระหว่างที่ขุดหลุมเนี่ยมันก็อาจจะน่าเบื่อไปนิดนึงเพราะฉะนั้นเราตัดไปดูคนอื่นดีกว่าครับสามเดือนผ่านไปในชีวิตจริงในที่สุดฉันก็ได้กลับมาพากย์ Minecraft สักทีเว้ยคลิปนี้มันจะได้เสร็จสักทีให้ตายสิเอาล่ะกลับเข้าสู่โหมดเดิมของเรากันดีกว่าไม่ได้พากย์มาตั้งสามเดือนสไตล์อาจจะเปลี่ยนไปเล็กน้อย ละมั้งแต่ยังไงก็ตามยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft เอาชีวิตมาทิ้ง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  หยอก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 เอาละกลับเข้าสู่เนื้อหาคลิปกันดีกว่าหลังจากทำอะไรสักอย่างกับปราสาทของพวกหมูเสร็จก็เกิดความคิดเมื่อตะกี้สองนาทีที่ผ่านมาว่าจะไปตามหาปราสาทเนเธอร์แต่ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะอยู่ใกล้ขนาดนี้แม่งสคริปต์ที่กูเขียนมาไร้ประโยชน์ขึ้นมาทันทีงานนี้โดนยำพะยะค่ะเปิดมาก็เจอ Blaze เดินตอดไปสอง damage ได้ Blaze Rod มาสองอันจริงๆมันก็ไม่ได้สอง damage หรอกพูดให้มันคล้องจองกันเฉยๆสงสัยจะความรู้สึกช้ากระดูกดำอยู่ข้างหน้ามันยังกล้าเปิดกล่องดูอีก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft เอาชีวิตมาทิ้ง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  อืมเมื่อกี้น่าจะฝันไปแน่ๆเลยใช่ใช่ใช่ฝันไปแน่ๆเมื่อกี้ผมฝัน ใช่ให้ตายสิเป็นฝันร้ายที่ไม่อยากเจอเลยจริงๆเอาละตัวฉัน การผจญภัยของแท้กำลังจะเริ่มขึ้นจงเตรียมตัวให้พร้อมแล้วก็กลับไปแก้แค้นซะที่ไหนเล่าเกือบตายอีกรอบสิไม่ว่าและสิ่งที่ต้องทำต่อจากนี้ก็คือเฝ้าระวังไอ้พวก monster ที่จะมาโจมตีเราได้ตลอดเวลาหลังจากรู้ว่ามันปลอดภัยแล้วก็เก็บ Nether Wart อย่างสบายใจไร้ความกังวลแต่มันก็ปลอดภัยได้แค่ตอนนี้แหละได้เวลาแก้แค้นตายไปซะไอ้เวรของรักของข้า <laughs> พักความบ้าเอาไว้ก่อนแค่นี้แล้วกันเดี๋ยวมันจะได้บ้าจริงๆขึ้นมาแต่กลับบ้านอย่างปลอดภัยมันไม่มีอยู่จริงหรอกไม่โดนปากกาหูพ่นไฟใส่ก็เดินตกลงไปตายเองแต่ละมือแต่ละเดผมนี่ท้อเลย
หมายถึงท้อหรือเปล่า
จะเรียกว่าเป็นคนดื้อด้านหรือเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้อะไรดีต่อจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นผมก็ไม่รู้แล้วเด้อเพราะสคริปต์ที่เขียนมามันก็มีแค่นี้แหละที่ได้ยินจนจบคลิปด้นสดล้วนๆไม่มีสุขแน่นอนเล่นอะไรวะเฮ้ยดื้อด้านซะจริงมาจะทิ้งจองั้นก็เอาเป็นว่าชื่อคลิปนี้ก็เป็น Minecraft เอาชีวิตมาทิ้งก็แล้วกันนะก็ไม่เห็นว่ามันจะมีสาระอะไรนอกจากตายกับตายตายตายจะตายแล้วกี่ แต่ไหนๆมันก็ได้มาแล้วก็ขอเก็บทรายวิญญาณไปสักหน่อยแล้วกันขุดจนหนำใจก็มาขุดควอตต่อซึ่งขุดทำไมก็ไม่รู้เพราะผมก็ไม่ได้เล่นแต่ที่รู้ก็คือการที่ไปบุก Nether ก็ไม่ได้เกิดประโยชน์สักเท่าไหร่ในที่สุดนายคนนี้ก็ได้เรียนรู้สักทีว่าหากประสบการณ์ยังไม่เยอะพอก็ไม่ควรเข้าไปยุ่งก็ได้แต่ทำใจแล้วก็หันไปเป็นคนที่เอาถ่านกับเขาบ้างนั่นแหละใช่ทำดีมากแต่ผมก็ไม่ได้เชื่อใจไอ้หมอนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกเพราะตอนนี้ก็ด้นสดเหมือนกันไม่รู้ว่ามันจะทำอะไรต่อไปซึ่งไม่นานก็มาโผล่กลางทะเลได้ยังไงก่อนนี่จำทางกลับบ้านได้ด้วยหรือเนี่ยให้ตายสิผมยังทำไม่ได้เลยถึงบ้านทั้งทีก็เอา Nether wart ที่ได้มาปลูกเสร็จจากงานปลูกก็มาทำงานจิปาถะทั่วไปที่สามารถทำได้ในตอนนี้พอเสร็จกิจผมก็ได้มอบงานใหม่ให้ทันทีโดยการให้ไปเป็นโซเฟอร์รับส่งวิลเลเจอร์เพราะตอนนี้โรงงานเหล็กก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแต่เชื้อเพลิงอย่างเดียวอยากรู้วิธีสร้างก็ไปดูคลิปเก่าเอาเด้อแต่การขนส่งก็เป็นไปด้วยความลำบากและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลว่าทำไมผมต้องใช้หมอนี่มาเป็นโซเฟอร์ให้วิลเลเจอร์เพราะกว่ามันจะมาถึงก็กินเวลามือไปครึ่งชั่วโมงให้ตายสิพระเจ้าที่เหลือก็รอให้มันจักกระเดือยกันจนมีลูกว่าแต่ตัวไหนตัวผู้ตัวเมียวะเนี่ยและแล้วภารกิจของผมมันก็เสร็จสิ้นลงสักทีและทุกคนอาจจะสงสัยว่าคลิปนี้คือร้อยวันหรือเปล่า ไม่ อันที่จริงผมก็ไม่รู้เหมือนกัน